เซตบำรุงล้ำลึกของ Shivajarus นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ตัว จะมีครีม มีอายเจลบำรุงรอบดวงตา แล้วก็เป็นเอเซนส์บำรุงผิวหน้านะคะ ตัวนี้ส่วนผสมหลักของเขาจะเป็นกระเจี๊ยบเขียว มะเฟือง และก็ตำลึง สรรพคุณของเขาเหมาะสำหรับท่านที่ผิวเสีย ผิวแห้งกร้าน และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ กระชับรูขุมขน และยังล้างสารเคมีบนผิวหน้าเราได้ด้วยค่ะ ค่ะ Shivajarus นะคะ เราคัดสรรสิ่งดีๆจากธรรมชาติเพื่อคุณโดยเฉพาะ สามารถเข้าไปติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Shivajarus หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Shivajarus ดอท คอม ถ้าใครเล่น ไลน์ search เข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ เลยว่า Shivajarus นะคะ ส่วนคนที่สั่งซื้อสินค้าเราจะลงเบอร์ไว้ในด้านล่างสั่งซื้อได้เลยค่ะ วันนี้ส่งไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ